สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นวันพือไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศที่พื้นเวลาตีหนึ่งค่ะ มีร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนกลางค่ะ ประกอบกับมีพายุดีเปรสชันที่อยู่บริเวณของมหาสมุทรอินเดียค่ะ ต่อไปเป็นลมค่ะ จะเจอกับลมตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมพิมาวลิเวลาเก้านาฬิกาค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนตรวจพบกลุ่มเมฆเป็นส่วนมากค่ะ และบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างตรวจพบเมฆมากค่ะ ภาพเรดาร์ชุมพรเวลาเก้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ ต่อไปเป็นภาพเรดาร์สถิงผาเวลาเก้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางบริเวณของจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และจังหวัดสงขลาค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานอุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ที่ สามสิบสองจุดสอง องศาเซลเซียสค่ะ ที่ ท่าอากาศยานสุราษฎร์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ที่ ยี่สิบสองจุดแปด องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วัดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าแล้วก็จนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งนอกนะคะ ปริมาณฝนสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบหกจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศของวันนี้นะคะ ลมตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ ประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ตอนกลางค่ะ ทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตกชุกต่อเนื่องค่ะ และมีฝนตกหนักมากบางแห่งค่ะ ภาพรวมนะคะ จะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ ไปดูรายจังหวัดนะคะ เพชรบุรี ประจวบ ชุมพร สุราษฎร์ นคร พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ โดยเพชรบุรี สุราษฎร์ พัทลุง นคร สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาสค่ะ จะมีฝนตกหนักมากบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นคลื่นลมค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะเจอกับคลื่นลมตะวันออกค่ะ ที่มีความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการคาดหมายสภาวะอากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลานะคะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ ต่อไปเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตลอดช่วงเช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอจบการพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนเช้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน